เอาอีกแล้วจ้า มื้อนี้คุณยายแอ๋มไปตลาดนัด ได้ไข่ผำมา เลาก็บ่รอช้ารังสรรค์เมนู แกงไข่ผำ ใส่นางหวานกับเห็ดเผาะนิดหน่อย มาจ้าแซ่บแซ่บนำกัน
บักไข่หำพี่น้อง ไข่หำนะคะ แกงไข่หำ
เดี๋ยวเขาสินั่นเด้
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาพ้อกับช่องหิวจัง by โคเรียกับช่วงยายแอ๋มพาทำพากินเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ วันนี้นำเสนอเมนู แกงไข่ผำจ้ะ อาหารบ้านๆแต่แซ่บเด้อค่ะ
จ้ามามา
มาลุยกันเลย
ลุยกันเลยจ้
กินกัน
ตาดีมากกินให้
า
เลย
หมด
ข้าวเต็มกล่องอีกคือเก่าจ้ะ
โนอันนี้นี่
ข้าวเต็มกล่องคือเก่า อิ่มบ่น้อมื้อนี้เนาะ
นี่ให้พี่ภูมิ
อืม
ใส่เห็ดเผาะ
ใส่สุอย่างสุแนว
<laughs> เขาก็เป็นกินใหม่มานะ <laughs>
ภูมิซิดให้เลย
เอามา มาให้ให้ภูมิซิด
กินได้
ตาว่าอย่าเฮ็ดเค็มเด้อซั่นว่า
อืมแล้วก็ยัง
ก็เลยย้าน
แล้วก็ยังเอาน้ำปลามาเทกินของเรา
อืม
เป็นย่าแกะจริงด้วย
ย้านตากินบ่ได้
กาฟิวอยู่ในห้องภูมิ
เอาแซ่บๆพร้อมกันจ้ะ
คำใหญ่ๆ
เอาไปให้น้อง ให้แมวกิน
แมวกินได้เหรอ
อืม
เฮ้ยกาฟิล เขาอยู่ไหนอะ
เอาอยู่ในห้องสั่ง
อืมลูกโดดเผ็ดคัก
อะไรนะ อยู่ในห้องพี่เหรอ
กินแกงไข่ผำ มีเรื่องสิบอก
ยังอีก
ห้ามยิ้ม
<laughs>
ห้ามยิ้ม
มาแกะให้หน่อย
ให้พี่เพียงพอแกะให้ได้ไหมคะ
ไม่ให้แกให้
ขอบคุณครับโอ้โหสุดยอดจริงๆโอ้โห เหนียวอร่อย
แบบเดียว
แซ่บ
เดี๋ยวกินไข่ เดี๋ยวกินข้าว โอ้ย
อย่าหลงซดลูกโดดเด้อเผ็ดแฮง
บ่เห็นซะแหมมันสีเขียว มันหมกลูกโดด
โนอันนี้
วิตามินจากธรรมชาติ
กินได้
แกงสาหร่าย <laughs> สาหร่ายอีสาน
น่ากลัวพี่วอกาฟิลกินน่ากลัว แก่แล้วก็
ไม่เผ็ดพอพร้อม ตักเลย
ไปด้วยมา
แกงขี้ไก่น้ำพี่น้อง
สาหร่าย
ไปด้วย เดี๋ยวถามจะทำยังไง
มันประโยชน์นะ
มีประโยชน์นี่แหละที่เขาเอาเป็นขายกิโลแพงๆน่ะ
มันสมเฮ็ดยากนะนะ
ข้าวหาย
กินไหม
ไม่กิน
พอแล้วพอแล้วพี่ภูมิดูน้องนะ
แม่ไม่กิน
ยายอยากกิน อืม
บ่อ้วนถ้าบ่กินข้าวหมดกล่องนี่
หมดกล่องซุมื้อพี่น้องเอ้ย
โซดกินเหล่นเนาะ
พอบ้านไหม
ไปค่ะไปค่ะ
หรือว่ามันเป็นอะไรเป็นอะไร
อืม
อืมมา
มันค่อยเย็น
กูไม่อยู่ในป่าสันดาวอะใครพี่อะไร อยากกินเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวตั้งแต่
เขาหมดกล่องแล้วพอละ
พอจิสดคำหนึ่ง
พอละเขาหมดกล่องแล้ว
ข้าวหายอ่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ให้คุณยายแอมหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ซารังเฮ
อะไร